กาแฟนะครับ กาแฟบนดอยสูง นี่ บนห้วยปอนะครับ ตอนนี้มาเที่ยวห้วยปอ บ้านห้วยปอนะครับ นี่ ยังเป็นบ้านสมัยเก่านะครับ นี่ เล้าใส่ข้าวโพด ใส่ข้าวบ้าง เอาบรรยากาศมาให้ดูนะครับ ส่วนไอ้ตรงนี้จะเป็นมุมสูง นี่นะครับ นี่ ภูเขาที่สูงที่สุดที่เรามองจากเวียงแก่นขึ้นมา ยอดมันอยู่ตรงนิ้วที่ผมชี้นี่นะครับ ก็ยังคงความเป็นธรรมชาติอยู่นะครับ ดูเครือนี่ นี่เป็นพวกของป่า ต้นไม้จากป่าทั้งนั้นนี่ ฟักนี่ไม่รู้ว่าภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะครับ บรรยากาศรอบๆ ของบ้านห้วยปอ ครั้งหนึ่งผมก็เคยมาซื้อดอกโก๋งถึงที่นี่นะครับนี่ ตั้งแต่เมื่อหลายปีที่แล้ว มันจะมีซอยไปเรื่อยๆ นะครับนี่ แต่ละหลัง แต่บ้านที่ดีๆ ก็มี มะเขือเทศ กาแฟเนอะนี่ ให้ดูกาแฟ เม็ดกาแฟ บรรยากาศดีนะครับนี่ เย็นสบายถึงแม้จะเที่ยงแล้วก็ตาม บรรยากาศดีดี 10 กว่าปีนะครับ จะได้มารอบหนึ่ง ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปหมด บนนี้ก็จะเป็นป่าใหญ่นะครับนี่ ข้ามเขาสูงสุดข้างบนไป ข้ามฝั่งนู้นก็เป็น สปป.ลาว ส่วนเวียงแก่นของเรานะอยู่ตรงโน้น สุดโน้นแล้วครับ สุดนิ้วนี่ เวียงแก่นอยู่สุดโน้น มีการเผาเล็กน้อยครับ เพื่อทำการเพาะปลูกในปีหน้า ต้องเผาก่อนที่เขาจะห้ามนะครับ 10 กว่าปีละขึ้นมาครั้งหนึ่ง ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปหมด บ้านก็เริ่มดีขึ้น หน้าฝนก็คงจะขึ้นมาลำบากสักหน่อย ต้องเป็นโฟร์วีลนะครับ 4x4 แล้วก็จะมีทางเลี้ยวไปทางนี้แยก ทางนี้ก็รถก็สามารถสัญจรไปได้ครับ แล้วก็มีเส้นทาง มีทางสี่แพร่ง บนนี้เส้นหนึ่ง ไปทางนี้เส้นหนึ่ง แล้วก็ขึ้นมานี่ ขึ้นมานี่ก็แยกสามทาง บรรยากาศของบ้านห้วยปอนะครับ ห้วยปอ เวียงแก่น เชียงราย ไม่มีการเผาป่า อยู่ที่ไหนก็มีหมอกควันนะครับ อย่าไปโทษคนทำไร่ทำสวนกันเลยครับ นี่ ตอนนี้ครับอยู่ดอยสูง ลงมองไปทางเวียงแก่น มองไปทางเวียงแก่นปุ๊บ ก็เห็นแต่หมอกควัน เอาบรรยากาศบนดอยสูงมาฝากนะครับ